เวียนหัว วูบบ่อย ตึงคอบ่าไหล่ มือเท้าชา แขนขาอ่อนแรง หลายเสียง ลอง KO อาการดีขึ้นจริง สารสกัดจากธรรมชาติปลอดภัย 100% มีอย.มีฮาลาลจัดจำหน่ายมากกว่า 10 ปี ทานเพียงแค่ 1 กล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
แข็งแรงเดินได้
นี่นะคะ เรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็ 929มันก็ไปแล้ว
อ่ะฮะค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่แผงแรกนะคะอันเนี้ยค่ะใช่ค่ะ
แผงแรกนะคะ ค่ะ ก็คือ 1 กล่องของตัวผลิตภัณฑ์ KO มี 30 เม็ดนะคะ 1 แผงเนี่ยจะมี 10 เม็ดประมาณ 10 เม็ดเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
เป็นมา 5 ปีนะคะ 10 เม็ดดีขึ้นเลยชัดเจน
ใช่ค่ะ
ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสว่าเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปยังไม่ถึงสองกล่องเลย
ยังไม่ถึง 2 กล่องอ่ะเดี๋ยว
ครับ
อ่ะก่อนหน้านะคะ คุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องนอนอยู่กับที่
ครับ
ก็แผงหนึ่งอะแหละก
จ้ะ
ว่าจะดีขึ้นนะแผงหนึ่ง
เพียงวันละ 1 เม็ดก่อนนอน 1 แผงมีกี่เม็ดคะ
ห้า 10 เม็ด
10 เม็ด10 เม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้นก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลยลืม้เลยว่าเราเคยเป็นอะไร
ค่ะ โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
3 แคปซูล
3 แคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ แม่รู้เลย3 แคปซูล 3 แคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่มปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
KO ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
มึนมันจะไอ้ท้ายทอยนี่มันจะหนักเลยข้อบ่าไหล่นี่นะมันจะหนักตึงตึงมึนสลึมสลืออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ตึง อ๋อค่ะ
แล้วก็ นอนนี่ก็คือตะแคงขวาอย่างเดียวอยู่3 เดือนน่ะพูดถึงตะแคงขวานี่นะ
โอ้โฮ ค่ะ
หงายก็ไม่ได้ตะแคงซ้ายก็ไม่ได้
เออ อืม
จะเงยจะก้มคือไม่ได้สักอย่างเลยอะค่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลยก็คือต้องนอนนิ่งๆ
นิ่งๆค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนท่าปุ๊บนี่มันก็จะเวียนแต่ของแม่นี่มันเป็นถึงขั้นว่าปั่นเป็นลูกข่างเลยอะ
อืม โอ้โฮเป็นหนักแล้ว
มัน หนักเลยค่ะบ้านหมุนคือเป็นลูกข่างเลยค่ะก็เลยว่าค่อนข้างหนัก
ค่ะ อืม
แล้วก็พอดีพี่สาวบอกว่าเนี่ย KO ก็ลองว่า ลองกินดูเงี้ย
อือฮึ
ตอนแรกก็จะยืมของพี่มาก่อน ยืมมาก่อน2 เม็ด
อือฮึ <chuckles>
ยืมลองกินมาก่อน 2 เม็ด
ค่ะ ค่ะทดลองทานก่อนเนาะอืม
ลองดูว่าเป็นยังไง เพราะ ยาแก้เมายาหมออะไรเราก็กินมาเยอะแล้วไงก็ลองมา2 เม็ด
อืมๆค่ะ
ปรากฏว่าพอตื่นเช้ามาไอ้ตรงไอ้ข้อบ่าไหล่มันจะคลาย
อ
กล้ามเนื้อตรงนี้มันจะคลายก็ต่อเนื่องแค่2
ืม
วันค่ะใช้ไป4 เม็ดนี่ก็คือคลายเลยกล้ามเนื้อนี่คลายเลยสุด
อือฮึ โอ้โฮสุดยอดมากๆเลย